สวัสดีจ้าเด็กๆ ครูชื่อ Kru Ploy นะคะ เด็กๆรู้จักรูปภาพที่อยู่ข้างๆ Kru Ploy ไหมเอ่ย มันเรียกว่าอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ เราเรียกมันว่านาฬิกา วันนี้ Kru Ploy จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเวลาน่ารู้ อย่างแรกข้อที่เด็กๆควรรู้นะคะ นาฬิกาที่เราเห็นอยู่ตามบ้านเรือน ตามบ้านของพวกหนู หรือตามในห้องเรียน เด็กๆจะเห็นว่าหน้าปัดนาฬิกา จะเป็นรูปทรงกลมใช่ไหมคะ บางห้องก็อาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม แต่ส่วนสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เราไปดูองค์ประกอบส่วนรวมกันนะคะ อย่างแรกเลย นาฬิกาจะมีเข็มชี้บอกเวลา เรียกว่า เข็มสั้นและเข็มยาว ข้อที่2ในนาฬิกาจะมีช่องใหญ่เท่าๆกัน 12 ช่อง ก็คือเลข 1 ถึงเลข 12 ที่เด็กๆเห็นนี่แหละค่ะ แบ่งออกเป็นช่องเล็กเท่าๆกัน 5 ช่อง ข้อที่3 นี่ไงคะ ตัวเลข 1 ถึง 12 คือช่องใหญ่ที่เราเห็นกันนั่นเอง ต่อไปองค์ประกอบของนาฬิกานะคะ อย่างแรกเด็กๆลองเดาสิคะ ว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ เขาเรียกว่าเข็มสั้น เอาไว้บอกชั่วโมงนะคะ แล้วอันนี้ล่ะคะ ลองเดาสิคะ เรียกว่าอะไรนะ ถูกต้องค่ะ เข็มยาว เข็มยาวเอาไว้บอกนาทีนะคะ เอ๊ะ แล้วเข็มแดงๆตรงนี้เรียกว่าอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ เรียกว่าเข็มวินาที เอาไว้บอกวินาทีค่ะ ต่อไปจะเป็นมาตราเวลาที่เด็กๆจะรู้นะคะ ก่อนอื่นที่ Kru Ploy บอกไปว่า ช่องใหญ่1ช่องจะแบ่งออกเป็นช่องเล็ก เอ๊ะ Kru Ploy ขา ช่องใหญ่ที่ว่านี้คือตรงไหนนะคะ หนูจำไม่ได้เลย ช่องใหญ่ตรงนี้ก็คือเลข1ระหว่างเลข1ถึงเลข2เห็นไหมคะ มันจะมีช่องที่เราเรียกว่าช่องใหญ่ตรงนี้ ช่องใหญ่1ช่องจะแบ่งออกเป็นช่องเล็ก5ช่อง เด็กๆลองดูนะคะ ที่ Kru Ploy ทำสีแดงไว้ให้ตรงนี้ เห็นช่องใหญ่ไหมคะ แล้วลองนับในช่องใหญ่สิคะ ว่ามีกี่ช่อง ลองนับไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 เด็กๆเห็นไหมคะใน1ช่องใหญ่จะมีทั้งหมด5ช่องเล็ก1ช่องเล็กมีค่าเท่ากับ1นาที1ช่องเล็กมีค่าเท่ากับ1นาที เพราะฉะนั้น เมื่อเข็มยาวเราบอกนาทีใช่ไหมคะ เข็มยาวเดินไป1ช่องเล็ก ก็จะเป็นเวลา1นาที นั้น Kru Ploy ขอถามหน่อยว่า ถ้าเกิดเข็มยาวเดินไป20ช่องเล็ก จะเป็นเวลากี่นาทีคะ เก่งมากค่ะ20นาทีนั่นเอง แล้วถ้าเข็มยาวเดินครบ60ช่องเล็ก จะเป็นเวลากี่นาทีเอ่ย เก่งมากเลย60นาทีหรือ1ชั่วโมงนั่นเอง หรือ1ชั่วโมงนั่นเอง ต่อไปมาตราเวลานะคะ60วินาทีเด็กๆพูดตาม Kru Ploy นะคะ60วินาที เป็น1นาที60นาทีเป็น1ชั่วโมง24ชั่วโมงเป็น1วัน เก่งมากค่ะ60วินาทีเป็น1นาทีหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยเข็มสีแดงคือเข็มวินาที เมื่อเข็มวินาที เดินครบ1รอบใหญ่หรือ60ช่องเล็กตรงนี้ จะเป็นเวลา60วินาที เสร็จแล้วเข็มยาวของเราที่เป็นเข็มนาที จะค่อยๆขยับไป1ช่องเล็ก ก็คือขยับเปลี่ยนไปแล้ว1นาที ต่อไปเมื่อเข็มยาวนะคะเข็มนาทีของเรา เคลื่อนผ่านช่องเล็กครบ60ช่อง ก็จะเป็นเวลา1ชั่วโมง พอครบ1ชั่วโมงปุ๊บ เข็มสั้นก็จะขยับไป1ตัวเลขยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เข็มสั้นอยู่ที่เลข10ใช่ไหมคะ ถ้าเข็มยาวเดินถึงเลข12ปุ๊บ เข็มสั้นขยับไป1เลขเด็กๆลองเดาสิคะจะขยับไปเลขไหน เก่งมากค่ะเลขที่11ต่อไปนะคะการอ่านเวลาเป็นนาทีนี่เรามาแล้วการอ่านเวลาเป็นนาทีนะคะ อย่างแรกเลยเริ่มที่ตรงเลข1เราจะสตาร์ทตรงเลข12เลข12จะเริ่มที่0นาที ขยับมาเลข1 5นาที ทำไมเลข1ถึงเป็น5นาทีเพราะว่าแต่ละช่องเล็กเด็กๆดูในหน้าปัดนาฬิกานะคะ แต่ละช่องเล็กจะเป็น1นาที กว่าจะมาถึงตรงเลข1เด็กๆลองนับสิคะมีช่องเล็กมาแล้วกี่ช่อง1 2 3 4 5 5ช่องเก่งมากค่ะ5ช่องเพราะฉะนั้นจะได้5นาที ต่อไปพอไปถึงเลข2เด็กๆลองเดาสิคะว่า จะเป็นกี่นาที ถูกต้องค่ะ10นาที เห็นไหมคะว่าแต่ละช่อง แต่ละตัวเลขจะต่างกันอยู่ที่5นาที เพราะว่ามีช่องเล็กอยู่ในนั้น5ช่อง ต่อไปตรงเลข3กี่นาทีคะ15นาทีเก่งมากค่ะ ต่อไปเลข4ค่ะ เด็กๆช่วยกันตอบนะคะ เลข4 20นาทีถูกต้องค่ะ เลข5ล่ะคะ25นาทีเก่งมากค่ะ ต่อไปเลข6 30นาทีค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ทุกตัวเลขจะห่างกันทุก5นาที เพราะว่าเรามีช่องเล็ก5ช่อง ต่อไปเลข7ค่ะ35นาทีครับเก่งมากค่ะ ต่อไปเลข8 40นาทีค่ะ เลข9 45นาทีค่ะ เลข10 50นาทีค่ะ เลข11 55นาทีค่ะ และเลข12 60นาทีค่ะ นี่แหละค่ะ ถ้าเข็มยาวหมุนครบ1รอบหรือ60นาที เมื่อกี้ครูบอกไปแล้ว60นาทีเท่ากับกี่ชั่วโมงนะคะ1ชั่วโมงเก่งมากค่ะเข็มสั้นเราก็จะเปลี่ยนตัวเลขไป1ตัวเลข ต่อไป Kru Ploy จะพาไปรู้จักกับการอ่านเวลาในช่วงกลางวัน ก่อนเที่ยงวันและหลังเที่ยงวัน ก็คือเวลาช่วงกลางวันนั่นเอง และเราจะแยกออกได้อย่างไรคะว่าเวลาตรงไหนเป็นเวลากลางวัน หรือเวลาตอนไหนเป็นเวลากลางคืน เด็กๆลองเดาสิคะ เก่งมากค่ะเวลากลางวันเราจะมีอะไรหน้าที่ทำให้เราร้อนๆดวงอาทิตย์นั่นเองเวลากลางวันเราจะมีดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะดวงอาทิตย์จะให้แสงสว่างกับเรา เวลากลางวันเริ่มที่6 โมงเช้า ตอนที่นักเรียนตื่นมาโรงเรียนนั่นแหละค่ะ6 โมงเช้าที่เราเรียกกัน ถ้าเวลา ตามหลักแล้วเรียกเป็นนาฬิกาเขาจะเรียกว่า6 นาฬิกา ต่อไป6 นาฬิกา ต่อไปเป็นเลขอะไรคะ เลข7ก็7 นาฬิกา ต่อไปค่ะ เลข8ก็8 นาฬิกา เลข9ค่ะ9 นาฬิกา เพราะฉะนั้นเลข10ก็10 นาฬิกาค่ะ เลข11 11 นาฬิกาค่ะ เลข12ก็12 นาฬิกานั่นเองเก่งมากค่ะ ต่อไป Kru Ploy ค่ะแล้วอย่างเลข1เราจะเรียกว่าอย่างไรล่ะคะ ถ้าเป็นเลข1นะคะเด็กๆเราจะใช้12บวกเข้าไปอีก1ลองสิคะ12ไว้ในใจนับต่อไปอีก1เป็น13ค่ะ13 นาฬิกาหรือบ่ายโมงนั่นเองถ้าเป็นภาษาพูดเราจะเรียกว่าบ่ายโมง แต่ถ้านับเป็นนาฬิกาเราจะเรียกว่า13 นาฬิกาค่ะ ต่อไปค่ะ เลข2ก็คือ14 นาฬิกาค่ะ ต่อไปเลข3ค่ะ15 นาฬิกาหรือบ่าย3 โมงใกล้จะโรงเรียนเลิกแล้วนะคะเวลานี้เด็กๆจำได้ไหม ต่อไปค่ะเลข4ก็4 โมงเย็นหรือ16 นาฬิกาค่ะ ต่อไปค่ะเลข5 5โมงเย็นหรือ 17 นาฬิกานั่นเองค่ะ อันนี้เป็นช่วงเวลากลางวันนะคะ เด็กๆจำมาไว้นะอย่าเพิ่งสับสนนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะมีช่วงเวลากลางคืนอีกด้วย ต่อไปค่ะการอ่านเวลาช่วงกลางคืน ก่อนเที่ยงคืนและ หลังเที่ยงคืน อย่าเพิ่งเอามารวมกับตอนกลางวันนะคะ ต่อไปค่ะเราเมื่อกี้เราจบที่เลข5คือ 17 นาฬิกาใช่ไหมคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลข5ต่อไปแล้วเป็นเลขอะไรคะ เลข6เก่งมากค่ะเลข6ก็ 6โมงเย็นหรือ 18 นาฬิกานั่นเองค่ะเมื่อกี้เราสิ้นสุดที่17ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราเป็น 18 นาฬิกาค่ะ ต่อไป 18 แล้วก็ 19 นาฬิกาค่ะหรือ 1 ทุ่มที่เด็กๆรู้จักเลยค่ะ แม่หนูกลับมาจากที่ทำงานตอน 1 ทุ่มค่ะคุณครู นั่นแหละค่ะเราเรียกว่า 19 นาฬิกานะคะ ต่อไปค่ะเลข2ก็คือ 20 นาฬิกาค่ะ นับต่อเลยนะคะ เลข3คือเลข9คือ 3 ทุ่ม 21 นาฬิกาค่ะ ต่อไปเลยนะคะ เลข10คือ 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่มค่ะหลายคนเคยมาพูดให้ Kru Ploy ฟังว่าหนูเข้านอนตอน 4 ทุ่มตอนนี้เด็กๆเรียกถูกหรือยังคะว่าถ้าเราเรียกเป็นนาฬิกาเราจะเรียกเป็นกี่นาฬิกา เก่งมากค่ะ22 นาฬิกานะคะ ต่อไปค่ะเลข11ก็คือ 23 นาฬิกาค่ะ ต่อไปนะคะ เลข12คือ 24 นาฬิกาหรือเที่ยงคืนนั่นเอง ถ้าใครใช้นาฬิกาดิจิตอลที่เป็นตัวเลขมันจะขึ้นว่า 00.00 น.นะคะ พอ 00 ครบ 24 ชั่วโมงแล้วพอเริ่มเลข1เราก็ไปเริ่มที่ 1 นาฬิกาหรือภาษาพูดที่เราเรียกกันว่าตีหนึ่งนั่นเอง ต่อไปค่ะ 2 นาฬิกาหรือตีสอง เลข3นะคะ3นาฬิกาหรือตี 3นั่นเอง ต่อไปนะคะ เลข4 4นาฬิกาหรือตี 4ที่เด็กๆรู้จักค่ะ ต่อไปค่ะ5นาฬิกา หรือตี 5เด็กๆลองเดาสิคะ ต่อจาก5นาฬิกา จะเป็นกี่นาฬิกา เก่งมากค่ะ ต่อจาก5นาฬิกา ก็จะเป็น6นาฬิกา หรือ6โมงเช้าในช่วงเวลากลางวันนั่นเองค่ะ ต่อไปเดี๋ยวทีนี้ Kru Ploy จะทดสอบแล้วนะคะ จำกันได้ไหมเอ่ย เวลา Kru Ploy แบ่งไว้ให้นะ เป็นเวลากลางวันและเวลากลางคืน อย่างข้อนี้ เข็มสั้นชี้ที่เลข8 เข็มยาวชี้ที่เลข12 เด็กๆลองเดาสิคะ ถ้าเป็นเวลากลางวัน เราจะเรียกว่ากี่นาฬิกาคะ เก่งมากค่ะ เวลากลางวันเราเรียกว่า8นาฬิกาค่ะ แล้วเวลากลางคืนล่ะคะเด็กๆ เราเรียกว่ากี่นาฬิกาคะ ถูกต้องค่ะ เราเรียกว่า20นาฬิกานั่นเอง เก่งมากๆเลยนะคะ ข้อต่อไปค่ะ เข็มสั้นชี้ที่เลข10 เข็มยาวชี้ที่เลข12 เด็กๆลองช่วยกันหาคำตอบสิคะ ว่าเราจะเรียกว่าเวลากี่นาฬิกา ขอเวลากลางวันค่ะ ถูกต้องค่ะ เราเรียกว่า10นาฬิกานั่นเอง ต่อไปนะคะ เวลากลางคืน 22นาฬิกาเก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ เข็มสั้นชี้ที่เลข3 เข็มยาวชี้ที่เลข12 เด็กๆลองช่วยกันหาคำตอบสิคะ เราจะเรียกว่ากี่นาฬิกา ถ้าเป็นเวลากลางวัน 15นาฬิกาเก่งมากค่ะ ต่อไปเวลากลางคืนล่ะคะ 3นาฬิกาเก่งมากค่ะ เย้ ต่อไปนะคะ ทีนี้เข็มยาวจะไม่อยู่ที่เลข12แล้วนะ ข้อนี้เข็มสั้นชี้ที่เลข11 เข็มยาวชี้ที่เลข6 เด็กๆลองนึกสิคะว่า เวลากลางวันเราจะเรียกว่ากี่นาฬิกา เก่งมากค่ะ เราเรียกว่า 11 นาฬิกา 30 นาที แล้วเวลากลางคืนล่ะคะ เราเรียกว่ากี่นาฬิกาเอ่ย 23 นาฬิกา 30 นาที เก่งมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เรื่องเวลาครูก็ฝากให้เด็กๆกลับไปทบทวนด้วยนะคะ แล้วพบกับ Kru Ploy ใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ Kru Ploy ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ